สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวหำแหล่ อาวหำแหล่ มื้อนี้มีเมนูสิมาฝากมาต้อนพี่น้อง เฮ็ดอ่อมพี่น้อง เฮ็ดอ่อม เฮ็ดอ่อม อ่อมหมู โอ้ กลางบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้อง มา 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาใกล้ๆ เลยครับ บ่ต้องไปไกล มาใกล้ๆ นี่มา เอามาให้เห็นใกล้ๆ เลย เออ ปั่นปาดเอาลงสิ อ่อมหมูพี่น้อง อ่อมหมู โอ้โห กว่านี้เนาะ ฮ้อน เออ นี่ก็แม่น ต้องอย่างมากมายพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ให้เบิ่ง แล้ว ใส่น้ำล้างครกจักหน่อยพี่น้อง น้ำอีก น้ำมา คือบักเขือบัดนี้พี่น้อง บักเขือก่อน อันดับแรก โอ้ ต้มให้บักเขือมันแห้งเลยพี่น้อง คันบักเขือบ่สุกมันเฮ็ดกินบ่ได้ ต้มบักเขือสักหน่อย เอาเลยพี่น้อง ปลาร้าแซ่บนัว จริงแล้วเขาจะใส่ตั้งตอนคั่วหมดเลยครับพี่น้อง แต่ผมไม่ได้ใส่ตอนคั่ว แป้งนัวจักหน่อย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ไม่เป็นเหี้ย ดีพี่น้อง โอ้ กินกลางสวนเบิ่งบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย น้ำปลาจักหน่อย โอ้ ฮ้อน ฮ้อนลงพี่น้อง <laughs> มันแซ่บใช่ไหม อ่อมเนื้อใส่บักเขือ เนื้อหมู โอ้ คักคักคัก ไปไว้ เดี๋ยวไปตรงไหน แล้วตัดออกกันออกเลย ให้ หยุดก่อนก็ได้ ผักอีตู่พร้อม ใส่หอมพร้อม รวมลงไปนำกันทีเดียวเลยครับ โอ้ ฮ้อนเลยพี่น้อง มันธรรมดา แซ่บครับ หอมนี่ก็ใส่กันเลยพี่น้อง มาครับพี่น้อง มา มา โอ้ แล้วแล้วครับ อ่อมกินกลางสวนมื้อนี้ คักๆ โลด อ่อมหมู โอ้ สุดยอดเลยพุ้นนะ มา มาครับ มา ข้าวกับอาวหำแหล่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ โอ้ สุดยอดเลย บ่ต้องอิหยังมากมายอะ คือกันเนี่ยพี่น้อง น้ำ มาพี่น้องมา ว้า ฮ้อน แซ่บครับ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กับบรรยากาศทุ่งนาข้างหลังพี่น้อง ข้าวกำลังเป็นมัน ข้าวโพดเป็นมัน ครับ <laughs> อิ่มอีกแล้ว แซ่บครับพี่น้อง เนื้อปาก คักขนาดพี่น้องเลย <laughs> สุดยอด โอ้ แซ่บ ทางตรงไม่ต้องอ้อม <laughs> พี่น้อง ครับ บรรยากาศอย่างดี เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย วันหยุดพี่น้อง มื้อนี้วันหยุด มาเด้อ ไผอยากกินข้าวนำน่ะ อร่อยมากเลย มะเขือพี่น้อง ข้าวเกือบเบิดติ๊บ <laughs> โอ้โห แซ่บครับ โอ้ ฟ้าครึ้มเลยพี่น้อง เปิดออกก่อน ไปทางก่อน <laughs> บัง ดู โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ คัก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  แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อิ่มแมกแล้ว <laughs> เออ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเฮ็ดกินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวอาวหำแหล่ อาวหำแหล่แล้วครับนี่พี่น้อง กำลังงาม กำลังสิเป็นหมากครับ ท้องกำลังแอ่งแรง ข้าวกำลังเป็นมาน เขาเอิ้นข้าวมานท้องเนาะพี่น้องเนาะ เดือน 2 เดือน เดือนหน้าเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง นี่กำลังสอดมานท้อง โอ้ เอาพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย มื้อนี้มาเฮ็ดเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องป้องปายเฮาเบิ่ง มาฝากมาต้อนพี่น้อง เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ต้อนพี่น้อง คลิปนี้ก็คือเก่าแหละครับพี่น้อง ขอขอบคุณข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ เพื่อผู้ที่เพิ่นมีบุญมีคุณเฮา คือข้าวคือน้ำนี่แหละ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งรับชมให้บ่าวหำแหล่ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาวหำแหล่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งก็มีแฮงเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นซอยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์วันหยุด วันหยุดวันเสาร์ที่ 7 เดือนตุลา 2566 เด้อพี่น้องเนาะ เลยมีโอกาส มื้อนี้เป็นมื้อวันพระพร้อม เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ ก็เลยมีโอกาสมาเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้อง คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ ขอกล่าวคำลาสวัสดีครับพี่น้อง